โปรโมชั่นสำหรับเพื่อนๆที่แชร์นะครับหกเหรียญนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญนะครับหนึ่งสตางค์นะครับห้าสตางค์สิบสตางค์นะครับยี่สิบห้าตังค์ห้าสิบตังค์อย่างนี้นะครับตาแผ่นดินแบบนี้เนาะแบบนี้เลย แล้วก็ที่ไม่ตรงยอยักษ์แบบนี้หกเหรียญแบบนี้นะครับ ตีปล่อยให้เพื่อนๆร้อยเดียวเท่านั้นนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เห็นคลิปนี้แล้วก็แชร์คลิปนี้นะครับหกเหรียญร้อยหกเหรียญร้อยนะครับขอบพระคุณนะครับป้าจิมนะครับจากนะครับนาสารนะครับสุราษฎร์ธานีนะครับ ปิดไปทั้งหมดนะครับสี่ชุดด้วยกันนะครับ พร้อมด้วยแบงค์นะครับสิบบาทอักษรแดงอีกนะครับสองใบนะครับ ขอบพระคุณป้าจิมมากครับทั้งหมดนะครับ พร้อมเดินทางแล้วขออภัยครับ <laughs> ป้าจิมนะครับไม่ได้ปิดแบงค์สิบบาทอักษรแดงโทษทีครับป้าจิมนะครับ ปิดแบงค์นี้เลยครับสิบบาทนะครับ หลังวัดครับสองใบครับ นี่ครับป้าจิมปิดไปทั้งหมดนะครับสองใบนะครับ พร้อมเดินทางแล้วนะครับสิบบาทหลังวัดนะครับ ป้าจิมนะครับอยู่นาสารนะครับ สุราษฎร์ธานีนะครับ ปิดกันตังนี้เลยนะครับสี่ชุดนะครับหกเหรียญร้อยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เห็นคลิปแล้วก็แชร์คลิปเนาะเดี๋ยวตีแบ่งให้นะครับหกเหรียญนะครับหนึ่งถึงเนี้ยร้อยเดียวอ่าแบบนี้เลยครับ แล้วก็แบงค์นี้ครับใบละนะครับสามร้อยห้าสิบบาทครับ